Party at night.
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไมค์ลอยหลักร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไมค์ลอยนะครับ wireless ไมโครโฟนอ่าเดี๋ยวดูนะครับในกล่องมีอะไรบ้างอ่ามีคู่มือนะครับที่อ่านกันบ่อยๆนะครับ นี่คู่มือ มีตัวกันถลอก มีสายชาร์จ นี่มีตัวไมค์นะครับอ่าดูดีเลยทีเดียวเชียว มีตัวไมค์แล้วก็มีตัวรับสัญญาณนะครับอ่าเปิดดันขึ้นนะครับ มีถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ให้ก็ตัวนี้อ่าหมุนนี่นะครับ มีให้อีกหนึ่งก้อนนะครับ เป็นสองก้อนอ่าหมุนออกหมุนเข้าอย่างนี้นี่เอง โอเค สะดวก ดูดีอยู่นะตัวนี้นี่นะครับ ตัวเปิดรับสัญญาณอยู่นี่ ตรงนี้มีรูชาร์จนะฮะชาร์จแบตเตอรี่ได้ เมื่อเปิดปุ๊บอ่าจะมีไฟตรงนี้นะอ่ากดเปิดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีไฟอ่ากดปิดกดค้าง โอเค ตัว body เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา นี่ครับเดี๋ยวผมถอดหัวให้ดูตัวรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับร้อยแปดสิบกรัม โอ้เบามาก ถือว่าเบารวมแบตเตอรี่แล้วนะ โอเคอยู่ เดี๋ยวมาลองดูเสียงนะครับ ว่าเป็นยังไงใช้ได้ไหม ราคาหลักร้อยอ๋อมีตูดชาร์จตรงนี้นะ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ Type C หมดเลยนะ เออ ดูดีเลย โอเค ไปลองดูเสียงกันนะ ลองฟังกันดู นี่นะครับ มารีวิวเสียงนะครับ อันนี้ต่อตรงเลยนะ เสียบไปที่ช่องไมค์เลยนะครับ เปิดสวิตช์ก่อน สวิตช์เสียบช่องไมค์ที่หนึ่งนะ อ่า แล้วก็กดเปิดแล้ว เช็ค one two ทดสอบ ทดสอบ อ่ะ เสียงดูดีเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่า ตัวหลักร้อยแต่ว่าเสียง เสียงใช้ได้เลย โอเค นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ทดสอบ ทดสอบ โอเค แจ่มเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าผ่าน ใช้ได้ แล้วก็แบตแบบ นี่นะครับ ยิ่งเปลี่ยนแบตนาน อ่า เปลี่ยนแบตดีๆ ก็จะอยู่ได้นานกว่าเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ไม่ต้องมาใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อน สามก้อนนะ โอเค นี่นะครับ โดยรวมแล้วดีนะครับ โอเค ขอบคุณครับ